เช็คอินแล้วค่ะวันนี้ที่เกาะเกรทาประเทศกรีกนะคะ อันนี้บรรยากาศตรงที่ระเบียงของโรงแรม สระว่ายน้ำ แล้วก็ ติดกับทะเลด้วยค่ะสำหรับห้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ทางโรงแรมเขาต้อนรับเราด้วย อูโซ นะคะ ตรงนี้คือ บรรยากาศของระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็คือห้องค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็น ห้อง นอน นะคะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือโรงแรม5ดาว ก็ ตรงนี้นะคะ ก็จะมี โต๊ะเครื่องแป้ง ก็เครื่องทำกาแฟ มี ตู้เย็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตู้ใส่เสื้อผ้า นี่ก็ประตูทางเข้า ก็มาด้านห้องน้ำค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำของที่นี่นะคะ นะ ห้องน้ำที่นี่ก็ถือว่า โรงแรมนี้โรงแรม5ดาวนะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจอันนี้ก็มืดๆหน่อยค่ะ นี่ก็ ห้อง อาบน้ำ เนี่ยก็ห้องน้ำค่ะ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็มาพักผ่อน ค่ะ